ครับวันนี้เรามีเมนูอะไรนะ ปลาร้าสับ ปลาร้าสับที่เราซื้อมาจากที่สิงห์บุรีมานานแล้วนะครับเราจะมาอุ่น แล้วก็จะใช้น้ำมันแล้วก็ ตำตะไคร้นะครับ
ตะไคร้ พริกป่น
พริกป่นนะครับ
เราใส่ผงปรุงรสไปนิดหนึ่ง
ผงปรุงรสไปนิดนึงนะครับ ตำตะไคร้ให้หอมก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาปลาร้าสับที่เราซื้อมาใส่เข้าไปครับ เป็นการอุ่นแล้วก็เติมรสชาติเข้าไปอีกนิดนึงครับเพราะว่าของเก่าที่เราซื้อมามันรู้สึกว่ามันมันไม่เผ็ด นะฮะมันไม่เผ็ดนะครับ เราก็เลยเพิ่มรสชาติ หอมแล้ว
ใส่ปลาร้าไปเลย
แล้วก็ใส่ปลาร้าสับที่เราซื้อมานะครับใส่เข้าไปครับ อืมหอมเลยครับหอมเลยครับ แล้วก็จะเติมน้ำปลาร้าเข้าไปนิดนึงนะครับ ล้างครับ
เราต้องอุ่นให้มันร้อนนะเพราะเราแช่ตู้เย็น
อุ่นให้มันร้อนเพราะเราแช่ตู้เย็นไว้นานมาก ครึ่งปีปีนึงแล้ว
ปีนึง
<laughs> น่าจะปีกว่าแล้วนะ
ปี
กว่าแล้วมั้ง
เราต้องผัดให้สุกใหม่
ผัดให้สุกนะครับ
มีสูตรตายตัวเอาช้อนดีกว่า
เอาเติมน้ำปลาร้าเข้าไปครับ
หนึ่งช้อน สองช้อน
เพื่อให้มันหอมปลาร้าอย่างนี้นะครับ
สามช้อน สี่ช้อนน้อยๆนะ
สี่ช้อนน้อยๆนะครับ
คั่วก่อน
แล้วก็คั่วนะครับ
พี่ไปเอาน้ำตาลมาใส่ สองช้อน
ครับเราเติมน้ำตาลเข้าไปอีกสองช้อนนะครับ
น้ำมะพร้าวมัน
เพราะเรา ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปน้ำปลาร้าจะออกมีความเค็มอยู่ นะครับเราก็
นี่ก็ผัดให้เขาสุกเลย
ผัดให้เข้ากันนะครับแล้วก็ ดูให้สุกก่อนแล้วก็มาชิมกันครับ
เพราะว่ามันต้องมาอุ่น
เป็นปลาร้าสับ แบบว่าปลาร้าสับสูตรปรุงใหม่
อันนี้เขาผัดมาสุกแล้วแหละเดี๋ยวเรามาผัดใหม่
ผัดมาสุกเราเราก็มาผัดใหม่เติมตะไคร้เข้าไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมพริกป่นเข้าไปเพื่อความเผ็ดจัดจ้านนะครับ อืมกลิ่นหอมมาแล้ว อืม อืมชิมดูก่อนครับ ปลาร้าสับเอามาผัดใหม่ปรุงใหม่นะครับ อืมหอม หอมตะไคร้หอมปลาร้า อืม อ่า เผ็ดขึ้นนะครับ อืมอร่อยอร่อยอร่อย ผัดปลาร้าสับ
เผ็ดไหม
อืมเผ็ดขึ้นแล้ว อืม อร่อยครับ กลมกล่อมขึ้น
น้ำปลาร้าพอยังพอแล้วไม่เดี๋ยวพี่ไม่ได้
คั่วไปเรื่อยๆนะครับ
คั่วมันแห้งก่อนลูก
ให้มันแห้ง
มันจะได้เก็บได้นาน
กระทะเราความร้อนไม่ตรงกัน ฝั่งหนึ่งร้อนมาก ฝั่งหนึ่งร้อนน้อย
อยู่ที่แก๊สแล้วแหละพี่
ครับ
ได้เวลาเปลี่ยนแก๊สแล้ว
อืมนะครับ ปลาร้าสับครับ นะครับ คั่วไปสักพักมันก็กลิ่นหอมมันจะฟุ้งขึ้นมาเลยครับ อ่า
กลิ่นมันรุนแรง
กลิ่นมันรุนแรงนะครับ ทำให้เราจามได้ครับ ปลาร้าสับผัดนะครับ ผัดให้ร้อน แล้วก็เติมตะไคร้เข้าไป เติมพริกเข้าไป โอ้โห อร่อยแซ่บๆเลยครับผม อืม
นี่ต้องผัดให้เขาแห้งอีกนิดเราเติมน้ำไป
ครับ อย่างนี้ต้องมีผัก
เราเติมน้ำกับน้ำปลาร้า
อย่างนี้เรามีผักแล้วนะ
ยังไม่ได้ทำเลย
<laughs> ต้องมีผักครับ <laughs> อ๋อ เรามีหัวปีนะครับ กินกับ วันนี้เรามีเมนูปลาร้าสับกินกับข้าวเหนียว อุ้ย ร้อนๆอร่อย อืม ผัดไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วครับ ปลาร้าสับของเราครับ นี่หน้าตาน่ากินนะครับ ทดสอบความอร่อยครับ เอาข้าวเหนียวปั้น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ อร่อยอร่อย มาดูดิ อร่อยไหม นี่ปลาร้าสับ ต้องทดสอบด้วยข้าวปั้นข้าวเหนียวครับผม นี่ อืม อืม อร่อยอร่อย อืม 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 ละ ปลาร้าสับ อืม ต้องนี้ อืม อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยครับ ปลาร้าสับ ครับ วันนี้เรามีเมนู อ่า ปลาร้าสับ ไข่เจียว แล้วก็ส้มตำ ตำบักหุ่ง หรือตำมะละกอครับผม เนี่ย แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ อร่อยเลยวันนี้ นะครับ มากินข้าวกันครับ มากินข้าวกันครับ วันนี้กินข้าวด้วยข้าวเหนียวครับผม นี่ อร่อยเลย อืม มาช่วยกัน นะครับ อืม นี่ปลาร้าสับเรา นี่ บุย นี่ ต้องอย่างนี้ครับ อืม อืม อร่อยอร่อย แล้ว แล้วตามด้วยไข่เจียวครับ อืม ตามด้วยไข่เจียว อืม อร่อยเลย อืม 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 อร่อย งั้นนะ อืม อร่อยครับ ปลาร้าสับ อืม อืม มากินส้มตำ อืม อร่อยครับ รสชาติแบบ จับจับเลย อืม อืมยิ่งมีข้าวเหนียวด้วยนะอืมอร่อย อืม อืมกินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มีเมนูกับข้าวแบบ กินกับข้าวเหนียวนะครับ อืม อืม อร่อยครับ เมนูปลาร้าสับ ไข่เจียวแล้วก็ส้มตำนะครับอร่อยครับ อืม นี่แหละ นี่แหละ อืม นี่แหละ อืมอร่อยครับ กินข้าวด้วยกันครับกับปลาร้าสับ แล้วก็ไข่เจียว แล้วก็ ส้มตำและตำบักหุ่งครับอร่อยครับกินข้าวด้วยกันครับ